ดู K L with K P B L and 105. Inspired by ฟิตรีหามิดงผู้ปกครก็มีนี่ตรงนี้เราต้องสะพานนะเราต้องสะพานชิวอ่ะชิวอ่ะชิวอ่ะไปครับไปครับไปเลยฮะ เป็นอ <mile> oh. wow. ีกแล้วเป็นไหนป็นไหนไปชนชนรวังเด็ดเด็เออไม่เคยจะด็โยเ้ยอยาอย่าเพิงีไปถไหนเดี๋ยวเาเรียกมามาเรียกันสามคนจานน่าสวย เข้ากลาได่ไ้อย่งไงวะเออเข้าได้นะเข้าได้นะขับได้แน่เข้าได้นะโอเคตรกลางแล้วครับผมอันนี้เป็นเครื่องเล่นที่เสียวมากๆครับมาว่าเอ้ยทางตรงทมันเป็นทางตรงมันเป็นกที่น่าเสียวมากดิดดิดดิ๊ดดิด Oh muas by kolak. Ah, uh, excuse me. Uh. บั้มกันใหญ่เลยบั้มกันใหญ่ฮนะนี่น่าจะเป็นเกมสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะฮะ วัวดูดูการข,ขับขี่ของวัวะซืมีการโชว์ชเวียงแล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้ดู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 เรียกว,ว่าเป็นนักเลงนักเลงเรือาใครหมุนติวๆ นักเลงเรือตัวจริง khử phí bằng nào của anh do

วิธีเขไม่เปียครับเข้าไปกระแทกล้วไงก็คูโดนมาแล้วไงคูยนงไม่เล่นไงเอามาเอามาเอาเร็วออาลมาะเร็วเล่นยูี่กับบันโกบพา้เปานุยาเงี้มนู่น i ไปเลยไปเลยข้างเลยสามเลยไปข้างเลยสามเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วไปข้างเลยไปเลยไปไปเลยไปเลยเข้าไปอ๋อนี่มันคันใหญ่งานของบุญนะบุญปุ๊บเราเห็นเราไม่เห็นเลยขึ้นแล้วครับจะลงแล้วครับอันนี้มันขึ้นกว่า างนานนีเก็บไว้่ายเท้าลูกาพไปบนแล้วก็เราเขายหน้าเลยพราะเราเป็นคนดังไงขายหน้าอาจารย์ขายหน้าเขาเขาไปดูพอเมื่อกี้ที่เขาปิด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 อ่ะปิดปิดปขายหน้าเชื่อบอกให้นั่งอ่ะซิทซิทซิด s วซิทด n วปิดได้ยังวะ แลื่อจะได้เวลาเลืร็วเร็รู้สึกอันนี้มันมันใหญ่กว่าตอนมาเนาะไหมก็เขาบอกว่าแปดคนนั่งได้แปดสี่คนเหรอนกันนี่เดือนเออซังกินสี่คนมันใหญ่กว่าเนาะถ้าเป็นถ้าเป็นเหมือนจิงจิงเป็นโชนจิงถ้าเป็นเหมือนเป็นโชนนึว่ากูขอตายเหมือนกัดสูงสูงเลยแหละมันแหละไม่เอามาเลยจะเปลี่ยนยังไงอ่ะอย่าลืมลุกเฮ้ย เวอร์แหละเวอร์แหละเวอร์แหละเวอร์เลยไม่ไม่ไม่ลงไม่ไม่ไม่ลงเลยขาลงเลยขาที่คุณเสียวกว่าขาที่คุณเสียวกว่านะเราเป็นบรรยากาศสวยเราออกมาสวยงามบรรยากาศอาญาซีเป็นมังกรดิไปดูต้นฟ้าดิต้นฟลาสวยจังเลยอะเป็นเป็นสีชังชัง พ่อจ้าอัญยาซีไม่อ่านใ้ฟังเลยฟึ้อ้๊ขึ้นปุ๊บอัญยาซีเลยจ้อันยาเล่กๆผมชัคจะไม่นใจแล้วว่าจะมีชีวิตต่อหดือไมไม่น่ามองทามันไม่มี้ามันตีสปีดแบบอะไรสุดๆชตตอนนี้นะครับเราก็่หลังจากจบ กิจกรรมที่แกน t ติ้ง i g h แล n d แล้วก็เอ่อกลับมาถึงนี่ประมาณค่ำๆเลยแบบว่าเล่นเอาแบบเต็มที่ทั้งวันเลยฮนะเอ่อก็มาทานข้าวก่อนนอน <laughs> ก็หมดแรงไปเยอะ เด็กๆทานข้าวเดี๋ยวของผมกับนานดิรอข้าวอยู่ก็สั่งไปอันนี้เป็นร้านมาเมนะครับเป็นร้านของของอ,อินเดียซึ่งส่วนใหญ่จะมีร้านแบบเนี้ยเยอะมากใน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 ,ในตัวเมืองนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านแบบนี้เนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีด้วยอืแล้วก็มันเปิด24ชั่วโมงครับ24ชั่วโมงนี้ก็คือว่าเขาจะมีกะมาเปลี่ยนเนาะเขาต้องนอนบ้างจ้ ไมโลไอซ์มาแล้วเสียงผมแหบแห้งไปหมดเลยเพราะว่าร้องกิดร้องดังเวอร์สนุกมาก Go KL with KPBL and 105 Inspired by Fitri Hamidong KPBL TV on tour พูดอังกฤษสุดยอดกับครูพี่บงางแอล w w w k p b l s c o m